สวัสดีครับ ผมฟงวินครับ วันนี้ครับทดสอบนะครับ ตัวนี้ขนาด ห้า ฟุตจัมโบ้นะครับ เอ่อโม่ข้าวโพดครับ จะเสียงดังนิดนึงไม่เป็นไรนะครับ ลูกค้าสั่งสเปคมา เอ่อตรงรุ่นรถไถ ห้าศูนย์หนึ่งแปด พอดีของที่ร้านเลยครับ ก็เลยได้ทำการทดสอบ ให้ลูกค้านะครับ ตอนนี้ ปั่นข้าวโพดครับ อาจจะมีเสียงดังบ้างนะครับ ก็ดูด้วยแหละครับ เรื่องลมเรื่องอะไรนี่ไม่ต้องห่วงครับ แต่คอยดูลมนี่เลย นะครับเดินระบบ เดี๋ยวดูเม็ดข้าวโพดนะครับ ตรงนี้เราก็ป้องกันไม่ให้มันกระเด็นออกมาถามว่ามีบ้างมันก็มีครับ ออกมาสวยครับ ตอนนี้เราจะเช็คดูนะว่าครับว่า มีเมล็ดออกไหม นะครับ เมื่อกี้มันมีออกมาหน่อยหนึ่งแต่ตอนนี้ทำการปรับปรุงแล้วครับ จะคอยดูมี เมล็ด ปนออกมาบ้างบ้างไหมนะครับ พวกเมล็ดลีบอาจจะมีบ้างนะครับ เพราะในระยะการตี นะครับ ก็ ระบบอะไรต่างๆก็ สะอาดครับ ตอนนี้ยับทั้งเปลือกเลยครับ เนี่ยครับให้ดูใน วิธีการโม่ข้าวโพดนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นปรับปรุงนะครับ เป็นตัวจัมโบ้นะครับเดิมเขาจะเป็นไทเสงนะครับตอนนี้ ลูกค้าก็ ต้องการไปโม่ข้าวโพดได้นะครับแล้วก็ปรับระบบใหม่ให้เขาทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับรูปร่างโครงสร้าง เราทำไมต่อท้ายรถไถนะครับ ทดรอบ นะครับทดรอบโมลงโมเล่อะไรให้ลูกค้าโดยที่ต้อง ไม่ให้กินกำลังแรงเครื่องนะครับ ในระดับพอดีพอดีนะครับ ครับเดี๋ยวจะพาเดินดู เม็ดนะครับ เม็ดออกมาสวยครับ สะอาดครับ ครับ นะครับโม่ทั้งเปลือกเลยครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับถ้าสนใจยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับ